ฟังจากปากดีเจเพชรจ้า หึงไหม หากมีหนุ่มเข้ามาจีบนิวเคลียร์หรรษา ปิดฉากความรักและชีวิตคู่ เหลือไว้เพียงสถานะของพ่อและแม่ของน้องไทก้าเท่านั้นสำหรับคู่ของสาวนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้า ซึ่งมีการเปิดเผยไม่นานมานี้ว่าทั้งคู่นั้นได้จรดปากกาเซ็นใบหย่ากันอย่างเป็นทางการแล้ว ยอมรับตอนที่เซ็นใบหย่าก็มีความรู้สึกใจหวิวหวิวเพราะคบกันมานาน แต่ไม่เสียดายเวลาเพราะใช้ชีวิตกันอย่างดี โดยล่าสุดทางช่อง YouTube Nickynachat ใน EP ที่มีชื่อว่าเปิดใจดีเจเพชรจ้าในวันที่โสดอีกครั้ง บอกว่าตอนนี้เลิกกันแล้วแต่ก็ไม่ได้เหงา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันเป็นครอบครัว เราเลิกกันแค่ในนามไปมาหาสู่กันตลอด ส่วนน้องไทก้าก็อยู่กับแม่ 4 วันกับพ่อ 3 วันส่วนตอนนี้ดีเจเพชรจ้ายอมรับว่าถ้าให้มีแฟนก็ไม่เอาแล้ว บอกเลยว่าชีวิตคู่มันไม่หมูเหมือนที่คิดไว้ ส่วนถ้าถามว่าในอนาคตมีหนุ่มมาจีบนิวเคลียร์จะหึงหวงอยู่หรือไม่ ทางด้านดีเจเพชรจ้าได้ตอบว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราตกลงกันแล้ว เราต้องรับกติกาที่เราตกลงกันไว้ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะอยากมีใครสักคนเพื่อเข้ามาปลอบประโลม แต่ตรงนี้คือทุกอย่างมันยังดีอยู่ หมายถึงว่าผมก็ยังเป็นห่วงเขา ยังแบบกินข้าวอะไรไหม หิวหรือเปล่า ทุกอย่างมันยังไม่ได้ทะเลาะกันอะ เพียงแค่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราแก่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนแก่อาจจะน่าเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ